หันมาดูเยอะไหมครับนี่เยอะไหม โอ้เต็มถาดเลย โอ้ได้การเลยวะใครแกะนี่ใครแกะ ได้เออ ได้การ อืออร่อย มันจะหวาน ทานหนึ่งแล้วมันสิออกมัน ได้การนี่ครับ อร่อยไหมนะคุณอร่อยไหมครับเอาอีกเลยจังหน่อย เยี่ยมก่อน
เยี่ยมเยี่ยมก่อนครับ
เยี่ยมก่อน
เยี่ยมเยี่ยมก่อน
เอ้ากุกาทำอะไรนี่ทอดอั่วกบ
หาแนวไปใครเลยเพราะ
เอ่อ แล้วก็มีแกงหน่อไม้หม้อใหญ่อีก
เทถิ่มนะ
อือหือ สวัสดีครับผมสวัสดีเฮามันไทบ้านครับนี่ วันนี้พาพี่น้องครับมาอูดต่อคือเก่าครับผมครับ กับทีมงาน เชฟคานกับพานเอกครับผม รอบที่สามแล้วครับอยู่นี่ วันนี้เอาจากห้างเชฟคาน
สองครับ
สองบอกมื่อนี้โอ้คือสิจบฤดูกาลแล้วเนาะบัดนี้ <laughs> มันหมดแล้วจริงๆวะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอียงเดี๋ยวเจ้าลิ้นฉันมาลิ้น
นี่ครับ กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับผม
ลิ้นตะขาง เออลิ้นตะขางเลย
นี่ครับ วันนี้เฮากับสิอูดสดๆอีกเช่นเคยครับผมครับ อูดห้างตัวนาผมนี่ครับห้างหนึ่งแล้วก็อยู่ข้างล่างนี่ครับ ตรงก็ไม้สูงไฟอาจจะส่องบ่ถึงครับผม เดี๋ยวให้เชฟคานส่องให้เบิ่ง รอชมผลงานกันครับผม นี่ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ อูดต่อครับผม
บ่แม่น
ถือหู้มันอยู่ปะ
เอ๊ะ
เชฟคานสองอีกห้างหนึ่งให้เบิ่งนะครับ นี่ครับอีกห้างหนึ่งเฮานี่โอนต้นอยู่พี่น้องเลย สองห้างติดกันเลยหมู่นี้ เอารอชมกันครับผม บรรยากาศยามแลงๆครับผม อูดอูดกลางเว้นบ่ได้เด้อครับห้างต่อนี่ <laughs> อันตรายครับ กลางคืนเท่านั้น
อาบน้ำ
ครับ
เอาอันนั้นนะมีดมาสวกคน ตัวเลย มาสวกคนเลยตัวขี่ตัวลงเลย
เออ
ปออีก ห่างแล้ว
อืม อย่าว่า
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไฟใส่ โอ้ออกถอดมือละ ถอดคัก
ได้อยู่
มีอยู่มีอยู่ หน่อยหนึ่ง คือมันนั่นละมันสิไปเต็มอยู่ถาดเทิง <laughs>
ขวดมันนี่ บอกบอกเนาะ นี่บ่ ได้อยู่ดอก ระบบปานได้
พอได้ถ้วยน้อยอยู่ดอก เนาะ
หัวใหญ่เลยละ
<laughs> นี่
เอาโอ้ยได้อะไรเนาะหาพี่เต็มพี่
เห็นบ่มันเต็มอยู่ข้างเทิงพี่เห็นบ่
โอ้เหรียญเอี้ย
อืม
ว่าบาปหลายหัวหน้าเอ้ย
นี่ครับพุ่นนะ พุ่นนะโอ้เต็มอายะอยู่ ถาดใต้ให้รุ่นตลอดเลยเนาะถาดใต้นี่
อืม อืมก็ได้เลยฮะ
ไอ้กาละแบบนี้ อืม
บ่มีหยังให้ถึงนี่ ห้างนั่นเหรอวะนี่หัวหน้า ห้างอัน
ทางสวน สวนอันนี้นะ
นายเด็ก
เออสวน
โตดำบ่เจ้า
โตดำบ่
<laughs>
ดำบ่
บ่มีหยังเอาอยู่บ่
บ่มีหยังก็บ่เอาแล้วเนาะ
ลองเอาไปก่อนเอาไป
เอาเอาเอาเออเอาไปก่อน เอาไปประดับขวด <laughs> อืม
โอ้มีนี่จากพันจากหมื่นเจ้าวะ
อืมอืมยุง
อืม
ห่วยยังลอยมาอยู่บ่
บ่ได้มันเล็ดลอดได้มันอยู่
เห็นบ่
กลางที่สัก
เออ เด้พอได้อยู่ เอาหนึ่งถาด ถาดสอง ไปได้ไปเล่นปลามาบ่มื้อนี้ พอได้ก้อยอยู่
บ่ได้ก้อยอยู่
โอ้
เอาได้อยู่ดอกถาดนี่ฮะ
เออเอาอันนี้มีพี่น้องนี่พอได้แก่อยู่ครับ
นายเอ้ย โตลาแล้วไม่มีครับ
อืม นายกบ่มาฟรีดอกมื้อนี้ได้กินอยู่ <laughs> นายกสั่งจูดมื้อนี้ <laughs> เอ๊ะก็บ่ขี้ร้าย ได้อยู่ มีดมีดถึกหัวเดียว <laughs> เรามักอันดำๆนี่อันตัวตัวแม่มันหายคาเอาไปให้นายกเรายำกินนะ เออบ่ต้องขอออกเมื่อเอกไว้หั่นละ
บัวเอาออกรถตรงไหนมัน
บ่ มันคืนบ่ฟื้นคืนชีพบ่
ขึ้นมา โอ้
มันอยากใหม่แต่นี่ได้
โอ้
ย่านมันอยู่ได้ได้ดีแบบนี้ไฟมันบกถึงมันน่ะ
เออเออ
มันสีอย่างนี้
ไปฮอด
ย่าน
เล็กน้อยหลายได้
ย่านเด็กน้อยหะนะ
ถือไฟมันสิฟื้นเด้เนาะ
อืมย่านเด็กน้อย
อืม ว่าอยู่ว่าแต่เด็กน้อยถือผู้ใหญ่เนาะมึง
เอาจะเด็กนายกอยู่หันบ่
อยู่ข้างนอกโห
เอาให้ขึ้นไปเรื่อยอันนี้
เอาไปก่อนบ่ห้างนี่
อืมอืมเอาไปหนึ่งรถอันนี้
อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวอีกห้าง
อันนี้ห้างบอกอันนี้ห้างคู่แฟนบ่สิ
อ๋อโอเคโอเค
นี่บายด้วยนะ
บึ๊บ นี่ เอา อีกห้างหนึ่งเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวไปถ่ายอยู่บ้านไปหนึ่งถ่าครับผมรอชมบรรยากาศแกะตอนหนึ่งแซ่บๆพี่น้อง ส่งมอบก่อนหนึ่งลัง ไปเข้าไปหนึ่งถาเชฟคานบอก อีกข้างหนึ่งเดี๋ยวค่อยกำลังเสียว เข้าไปหนึ่งถา
อาหารชั้นสูง
ว้ายสุดยอดแล้วนี่ครับ นายกสั่งจูดสองห้างครับมื้อนี้ <laughs>
ก่อนป๊าป๊า
นี่ นี่ครับ
เอา
หนึ่งก่อนเลยบอก นะคุณชิมไหมครับ
ชิมไหมครับ
ตัวเลโก้ไงต่อไงเลโก้ไง
ต่อโลก ชิมไหมลูก
ตัวต่อเลโก้
ชิมไหม
มันออกตั้งเยอะเนาะ
ใช่ครับ
นี่ไง
ตอนนั้นจะเอาวันนั้นวันนี้วันนี้วันนั้น
คุณ
นี่ไง
เอามันออกเหรอ
คุณอ่ะ
กินเลย
มันไปเที่ยว
<laughs> นี่นี่ดูดูดูลุงต้องกินให้ดูนี่นะคุณ
ไม่หวาน
บึ๊บ
ไม่ไม่ไม่กล้ากิน
ตอนยังไม่นึ่ง
อืม
ตอนนี้มันจะหวาน
อร่อย
กินได้เลยเหรอ
ชิมไหมครับ
งั้นกินตัวนึง
หวาน
<laughs> ต้องชิมต้องชิม
แล้วไม่นึ่งก่อนเหรอไม่ลวกก่อนเหรอ
นึ่งอะไร
เพื่อนว่ากินแบบนี้มันหวานป่ะ
ใช่ครับ
หวาน
เอ้ามันไม่ออกพ่อ
สดมัน
หัวมันหลุดหัวมันหลุด
จะหวาน
หอมจัง
น่านเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้นะครับ
หอมไฟลนมาเลย
ใครไม่ไม่ชิมสดๆจะไม่รู้ว่าอร่อย
นี่ไง อ่ะ ชิมเลยครับชิมเลย
โอ้ย
เฮ้ยกินไหมอ่ะชิมชิมดู
นะ
ชิมดู
นี่นี่คุณทำแบบนี้เอานี่
นี่ครับ
ของคำต้องก่อน
ชิมเลยชิมเลยขอบคุณครับด้วย
คำครับก่อนครับเนี่ยครับ
เฮียเฮียนะเขาจะ
<laughs>
เฮียคุณครับ
เอาตัวไหน
ชิมชิมบายเลยครับพี่
นี่ คุณเอาตัวไหน
<laughs>
กินได้เหรอพ่อ
อืมอร่อย มันจะหวาน ทานหนึ่งแล้วมันสิออกมัน
ตรงนั้นแหละ
รายการนี่ครับ อร่อยไหมนะคุณ
อร่อย
อร่อยไหมครับเอาอีกเลยจังหน่อย
เยี่ยมเยี่ยมก่อนเยี่ยมเยี่ยมก่อน
หอม หอมเนาะ
เยี่ยมก่อน
เยี่ยมเยี่ยม
หอม
เยี่ยมก่อน
ก่อนครับเยี่ยมเยี่ยมก่อน
เยี่ยมก่อนครับเยี่ยมเยี่ยมก่อน
หมุน
เยี่ยมก่อนเร็ว
นี่ครับ
แล้วพ่อมันหลุดอีกแล้วอ่ะ
แล้วก็มีเมนูอีกหลายอย่างครับผม ย่างเสืออั่วกบครับผมแล้วก็ย่างลิ้นงัวครับ เขาแรงแซ่บๆครับมื้อนี้
เหรอ
ไม่ นี่ไง
ลองท้อง
อ้าวกุกาทำอะไรนี่ ทอดอั่วกบ
หาแนวไปใครกันเพราะ
อ๋อ แล้วก็มีแกงหน่อไม้หม้อใหญ่อีก
เทถิ่มนะ
อือหือ
จริงเหรอ
เห็นบ่ขนาดว่าหม้อเบอร์เบอร์อะไรเบอร์สี่สิบนี่ยังเหลือครึ่งหนึ่งเลยนี่
ไม่ได้กินเลย
นี่ นี่ขอต้อนรับ
เป็นไดเมนูต้อนรับให้อ่า
คนมาจากราชบุรี
ราชบุรีนี
ค่ะอืม
่ เจเจเจ้าของสวนทุเรียนครับ
อายุ
แต่ว่าข้างบ้านผมเป็นป่ากล้วยมาแล้ว
เจ้าย่างเจ้าก็อยากกินย่างดิ
เริ่มสวนใหม่แล้วค่ะอีกสี่ปีเจอกัน
เริ่มสวนใหม่ จักจักไร่นะอาปลูกอะ
ห้าสิบสี่ไร่ค่ะ
บาสโถ ไปสิสิไปขายทุเรียนด้วยบัดนี้ไปขายทุเรียน
ตอน จ้า
ผมจะ
น้ำ
จ้า
ไปตอนมันออกลูกนะ
อ้าวทำไมพูดแบบนี้ครับ
ผมจะไปตอนมันออกลูก
อาชอบสวนทุเรียนมาเอง
ตอน ตอนตอนใส่ปุ๋ยบ่ไปบ่ครับ
โอ้ตอนนั้นยังไม่ยังไม่ว่าง
ยังไม่ว้างนะครับ
นี่ ยังยังยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
แต่ว่าตอนมันออกผลก็จะสุกแล้วจะว่าง
เดี๋ยวถ้าถ้าออกลูกออกผลผลิตแล้วคงจะไม่ค่อยจะรู้จักกันเท่าไหร่แล้ว
โลไม่ลืงแล้ว
ไม่ลึงแล้วค่ะ
นี่ครับ เอารอชมเมนูแซ่บๆแล้วกันครับผม โอ้ยบางนิดทอดมันสิคือตุกตาบ้าโอ้
สูตรข่อยตัวนี้
พี่เล็กกำลังทอดอยู่ อันนี้เขาบอกอาคารบอกสูตรคุณย่าต้องปิ้งก่อน
ของครูแฟนทางเดียวนี่ของครูแฟนเลย
หมดแล้วเอาพวกตาเอาใส่น้ำบอกเมื่อกี้นี่
เอาลงใหม่บอบอพุ่นจะพุ่นแยก
น้ำบอก
โอ้
ต่างหาก
อ้าวนายกมั่วแล้ว
เอาเล่นกันนี่เกินครึ่งโลนี่
นายก
เกิน
เกินเลยเนาะ
อันนี้มันออกมาเองหรือแกะนี่
มันออกมาเอง
ออกมาเองครับ
เออมันกระแซบเลยค่ะ
บ่เคยเล่นการพนันบ่เสือเดิมพันบอก
อ้าว <laughs> บ่แม่นแล้ว
ว่า
ปลามันเสียบเลย
คงจะเห็นบนเรื่องการเมืองการพนันเกิดขึ้นแล้ว
เออ
นำโดยท่านนายกเลย
เออเอออย่านะ
บ่เสือ บ่เสือเอาแปลนมากลางมึงแหม่
จะถ่ายคลิปนะ
นี่ครับ กำลังแกะครับผมหนึ่งมาสดๆซิให้ซิมดูนายกให้ซิมดูฮะ
โอ้อ้วนอ้วนโอ้นั่นคุณก็ทำคือกันนะคุณดูดิ นั่นคุณกินเป็นไหม
นะคุณชิมชิมครับ
อ่ะคุณชิมเร็วนะคุณชิมเร็วอ้ำอือหื
โอ
ออร่อย
้
ฟินมาก
ห่อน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 
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ไม่ร้อนเหรอ ร้อนเหรอลูก
เป็นยัง
ไม่ร้อนอ้ำเลย
กระต่ายเอ้ย มันไม่ไปได้กินจักอันคนเลยลูกกินมาแล้วแล้ว
แกะกินสดๆเลยบ่นายก โอ
อร่อยไหม
ลูกตัว้เจ้ากินมาแล้ว
คอยว่า บ่ฮอดเครื่องโลมา
ต้อง
โอ้มันมืดบอก
ต้อง
เพราะมัน
ไป
เออ
เฮาสิได้ก้อยอยู่บ่นี่
บ่ฮอดเครื่องโลมา
จังหวะเบิ่งพูดล่ะ
อาการบ่ฮอดเครื่องโลมาตอนนี้มา
ปลา เบิ่งสิได้ก้อยจะได้ผลนายกจับเอาจับเอาอยู่
ว้าเพิ่นจับใส่เพิ่นจับ้เพิ่น
โอ จับจับใส่ถาดจับใส่ถาดโอ้ย
เพิ่นจับใส่ถาดโอ้ย
ใส่ไล่เกิน
อันนี้ของครูแฟนเลย
เอาคู่แฟนบ่ต้องแก้ไปให้สามร้อยแล้วนี่
ห้างครูแฟนได้นี่ ป่า
ป่า
เอาเลยครูแฟน เอาเลย
แกเอาหมดดิ
บ่บ่บ่ ต้อง
เออ
ผู้แฟนบอกบ่ บ่แกะแล้วเอาไปเลย
เอาไปเลย โอ้โซพ่อเพิ่นมาเฝ้าจะเศร้าเพิ่นเนาะนายกโอ้
บ่ต้องตอนแรกมันสิบ่มาแล้วได้
เออบอกว่าสิจูต่อ
บอกว่าจุดต้อยอยู่ต่อ
เอาเดี๋ยวไป
เอ็ดเหมือนทำตาหอบหมอนหอบเสือหอบมอนมานอนเลย
ดำตาหอมมอนหอบเสื้อผ้ามานอนพี่เลย
โอ้
ไม่หรอกมันเหลือสองห้างสุดท้าย
สุดท้ายแล้วได้มันแล้วได้
เฮ้ยนายกว่าแม่นมีแผนบ่เฮามื้อนี้ <laughs> ดัมมี่
ดูดู
หันมาดูเยอะไหมครับนี่เยอะไหม โอ้เต็มถาดเลย
ว้าวสิว้าว
โอ้ได้การเลยวะใครแกะนี่ใครแกะ ได้เออ ได้การ